ครับก็สวัสดีครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตได้แนะนำตนเองครับผมวีรพงษ์ชัยหงษ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซับสนุน สำหรับโรงเรียนบ้านซับสนุนนั้นเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ตั้งอยู่ที่ตำบลซับสนุนอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต2ปัจจุบัน เรามีนักเรียนทั้งสิ้น 502 คน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่อนุบาล 2 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 26 คน โรงเรียนบ้านซับสนุนนั้นเป็น โรงเรียนขยายโอกาสที่เป็นความคาดหวังของชุมชน ในส่วนตัวของผมเองนั้นได้ดำเนินโครงการที่สำคัญ เพื่อสนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต2โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นนโยบายของรัฐบาล ที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามการทุจริต ในส่วนของโรงเรียนนั้นมีหน้าที่ปลูกฝังและก็ป้องกัน ไม่ให้เด็กและเยาวชนนั้นไป มีแนวคิดในเรื่องของความทุจริตนะครับ ซึ่ง ในส่วนของสปทและก็ปปช มีโครงการที่สำคัญนั่นก็คือโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษาที่เรียกสั้นๆก็คือโรงเรียนสุจริต ผมให้ความสนใจกับโครงการนี้มาก เนื่องจากว่าตัวผมเองก็เป็นนักกฎหมายครับเรียนจบนิติศาสตร์บัณฑิต ผมเองเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนที่อยาก ปลูกฝังความซื่อสัตย์สุจริตให้เกิดขึ้น ในหมู่นักเรียนในโรงเรียน
และต่อต้านการทุจริต
ในตัวครูและบุคลากรทางการศึกษา
ระหว่างโรงเรียน
แล้วก็อยากสร้างวัฒนธรรมของความซื่อสัตย์สุจริตให้เกิดขึ้น ผม ได้อ่านพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในตอนหนึ่ง พระองค์ทรงกล่าวไว้ว่า ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆจึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดขึ้นมีในตนเอง เพื่อจะได้เติบโตขึ้นเป็นคนดีมีประโยชน์ และมีชีวิตที่สะอาดที่เจริญมั่นคงคำว่าสะอาดนี้ผมจึงได้ สร้างเป็นนวัตกรรม Clean Model ที่สะกดด้วยคำว่า CLEAN Clean ที่แปลว่าสะอาด ในการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริตนั้น โรงเรียนบ้านซับสนุนได้กำหนดการใช้หลักสูตรต้านทุจริต โดยนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนเป็นรายวิชาเพิ่มเติม ซึ่งครูนั้นได้จัดการเรียนการสอนปีละ 40 ชั่วโมง ครูใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย นะครับ แล้วก็การจัดการเรียนการสอนนั้นเพื่อให้นักเรียนเกิดคุณลักษณะสุจริต 5 ประการ เนื้อหาสำคัญของหลักสูตรต้านทุจริตนั้น ทำให้เด็กได้คิดแยกแยะนะครับระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม นักเรียนมีความรู้สึกละอายและว่าไม่ทนต่อการทุจริตสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต และก็เรื่องของพลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งการจัดการเรียนการสอนนี้เราเริ่มตั้งแต่ชั้นป .1 จนถึงชั้นม .3 แล้วก็การดำเนินงาน ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันก็เป็นการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ และก็จะสร้าง วัฒนธรรมของความซื่อสัตย์สุจริตให้เกิดขึ้นกับโรงเรียนบ้านซับสนุ่นของเราตลอดไป
จากเป้าหมายและความตั้งใจของผู้บริหารในการส่งเสริมให้โรงเรียนบ้านซับสนุ่น เป็นต้นแบบในการสร้างโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนสุจริตอย่างแท้จริง ทางโรงเรียนบ้านซับสนุ่นได้มีการขับเคลื่อนการทำงานในโครงการโรงเรียนสุจริต ผ่านการนำนวัตกรรมรูปแบบการพัฒนาโรงเรียนสุจริตด้วย Clean Model โรงเรียนบ้านซับสนุ่น มาใช้เป็นกรอบแนวทางในการดำเนินการ Clean Model เป็นแนวคิดและหลักการสำคัญของการพัฒนาโครงการโรงเรียนสุจริต เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต โดยดำเนินการตามแนวทางปฏิญญาโรงเรียนสุจริตทั้ง 3 ด้าน ด้านการป้องกัน ด้านการปลูกฝัง และด้านการสร้างเครือข่าย เพื่อให้โครงการบรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์ จึงได้เกิดเป็นนวัตกรรม Clean Model เพื่อใช้ในการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริต ที่มีความเหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา โดยทางโรงเรียนบ้านซับสนุ่นได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริต ตามกลยุทธ์ที่กำหนดไว้ทั้ง 5 กลยุทธ์ ครบทุกขั้นตอน มีการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดังนี้ กลยุทธ์ที่ 1 ร่วมมือสร้างสรรค์ ทางโรงเรียนได้มีการประชุมชี้แจง มอบนโยบายโครงการโรงเรียนสุจริต มีการวิเคราะห์สภาพ วางแผนและกำหนดวิสัยทัศน์ ในการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนสุจริตของโรงเรียนบ้านซับสนุ่น กลยุทธ์ที่ 2 บูรณาการเรียนรู้ มีการกำหนดรูปแบบการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และนำมาใช้จัดการเรียนการสอนเป็นรายวิชาเพิ่มเติม ป้องกันการทุจริต ครูมีการจัดทำแผนการสอน ใช้สื่อและใช้แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย นอกจากนี้ทางโรงเรียนได้มีการส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการเข้าร่วมกิจกรรมนวัตกรรมการใช้และประเมินผลหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา โดยทางโรงเรียนบ้านซับสนุ่นได้ส่งผลงานกิจกรรมนวัตกรรมการใช้และประเมินผลหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา โดยนางสาวนิตยาคำสง ครูโรงเรียนบ้านซับสนุ่น ได้มีการเข้าร่วมนำเสนอผลงาน กิจกรรมการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และได้รับรางวัลระดับคุณภาพดีมาก ระดับภูมิภาค ภายใต้โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ 2566 และปีงบประมาณ 2567 ทางโรงเรียนบ้านซับสนุ่นได้มีการส่งเสริมให้ดำเนินการจัดทำวิจัย เรื่องการประเมินโครงการโรงเรียนสุจริตของโรงเรียนบ้านซับสนุ่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 โดยนายอมรเทพมูลสูตร ครูโรงเรียนบ้านซับสนุ่น กลยุทธ์ที่ 3 ชูสิ่งแวดล้อมดี โรงเรียนบ้านซับสนุ่น มีการจัดสภาพแวดล้อมของโรงเรียน และมีการดำเนินการสร้างแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ที่เอื้อต่อการพัฒนานักเรียน ให้เกิดคุณลักษณะโรงเรียนสุจริต 5 ประการ ซึ่งได้แก่ ศูนย์เรียนรู้โครงการโรงเรียนสุจริต เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และแสดงผลการดำเนินงาน ในการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริต นอกจากนี้ยังใช้เป็นสถานที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการศึกษาดูงานของหน่วยงานต่างๆที่สนใจ ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในด้านของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การเรียนรู้ช่างเทคนิคพื้นฐาน ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านงานช่างยนต์ ช่างไฟฟ้า และช่างอิเล็กทรอนิกส์ และทางโรงเรียนบ้านซับสนุ่น ได้มีการดำเนินการก่อสร้างสุขใจคาเฟ่คอฟฟี่ ซึ่งจะใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านคหกรรม อาหารและโภชนาการ ให้กับนักเรียนในอนาคต กลยุทธ์ที่ 4 มีกิจกรรมหลากหลาย โดยทางโรงเรียนบ้านซับสนุ่น ได้มีการออกแบบกิจกรรม การดำเนินงาน และขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริต ให้เหมาะสมและสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา และมีการขับเคลื่อนสู่เป้าหมาย พร้อมเตรียมรับการประเมิน เป็นโรงเรียนมาตรฐานโรงเรียนสุจริต โดยทางโรงเรียนได้มีการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ โรงเรียนบ้านซับสนุ่นได้ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ มีผลการประเมินในปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ภาพรวมของสถานศึกษาอยู่ที่ระดับผ่านดี โรงเรียนบ้านซับสนุ่นได้มีการเข้าร่วมกิจกรรมบริษัทสร้างการดี และได้มีการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทสร้างการดี ได้แก่บริษัทกระเป๋าสานพลาสติก และส่งผลให้โรงเรียนได้เป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 เข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำเสนอบริษัทสร้างการดี กระเป๋าสานพลาสติก ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ระดับภูมิภาค ภาคกลางและภาคตะวันออก ณ จังหวัดนครนายก กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ครูและผู้บริหารสถานศึกษา โดยทางโรงเรียนบ้านซับสนุ่น ได้เป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 ได้เข้าร่วมนำเสนอผลงาน กิจกรรมถอดบทเรียน ได้รับรางวัลระดับประเทศ ของโครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ พ.ศ.
2566 และได้รับรางวัลดังนี้ นายวีรพงษ์ชัยหงษ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซับสนุ่น ได้เข้าร่วมนำเสนอผลงาน กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ผู้บริหารสถานศึกษา ได้รางวัลระดับคุณภาพดีเยี่ยม ภายใต้โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ 2566 ระดับประเทศ นางประภารัตน์มโนพงศ์ได้เข้าร่วมนำเสนอผลงาน กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ครูได้รับรางวัลระดับคุณภาพดีเด่น ภายใต้โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ 2566 ระดับประเทศ ปีงบประมาณ 2567 นางสาวกนกการศรีผ่อง ครูโรงเรียนบ้านซับสนุ่น ได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมนำเสนอผลงาน กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice และได้รับรางวัลระดับประเทศ ของโครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 และได้รับรางวัลนำเสนอผลงานกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ครู ระดับคุณภาพดีมาก รางวัลระดับประเทศ โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยทางโรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมปปช.สพฐ.น้อย และกิจกรรมปปช.สพฐ.ชุมชน มีการจัดกิจกรรมค่ายเยาวชนไทยหัวใจสตรอง และมีการจัดกิจกรรมสร้างสำนึกพลเมือง นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้มีการเข้าร่วมกิจกรรม สื่อสร้างสรรค์สร้างค่านิยมซื่อสัตย์สุจริตให้สังคม โดยทางโรงเรียนได้ส่งผลงานภาพยนตร์สั้น เข้าร่วมแข่งขันในกิจกรรม สื่อสร้างสรรค์ภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริต และได้รับรางวัล ผลงานกิจกรรมสื่อสร้างสรรค์ภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริต ระดับชั้นประถมศึกษา ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ภายใต้หัวข้อ ถอดรหัสขจัดโกง เป็นรางวัลระดับประเทศ ของโครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ 2567 ทางโรงเรียนได้มีการจัดทำกิจกรรมหนังสือเล่มเล็ก จากผลการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา รายวิชาเพิ่มเติมการป้องกันการทุจริต และได้มีการส่งผลงานเข้าแข่งขันในกิจกรรมหนังสือเล่มเล็ก จากผลการใช้หลักสูตรต้านทุจริต ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับภูมิภาค ภายใต้โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ 2567 ทางโรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต ซึ่งประกอบด้วยกิจกรรมหลักดังนี้ กิจกรรมวิเคราะห์ข่าว กิจกรรม 5 ส.
กิจกรรมของหายได้คืน กิจกรรมนวัตวิถีเศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรมจิตอาสา เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต โรงเรียนบ้านซับสนุ่น ได้ผ่านการประเมินสถานศึกษาพอเพียง เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา โรงเรียนบ้านซับสนุ่น ได้ผ่านการประเมินยกระดับโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว กลยุทธ์ที่ 5 พร้อมเครือข่ายสุจริต โดยทางโรงเรียนบ้านซับสนุ่น ได้มีการดำเนินการสร้างเครือข่ายโครงการโรงเรียนสุจริต กับสถานศึกษาและองค์กรอื่น โดยทางผู้บริหารและคณะครูของโรงเรียนบ้านซับสนุ่น ได้รับเกียรติเป็นวิทยากรการอบรมเชิงปฏิบัติการ การเขียนผลงาน Best Practice โครงการโรงเรียนสุจริต ให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 ก่อให้เกิดประสบการณ์การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่น่าสนใจ และเป็นการขยายผลเครือข่ายโรงเรียนสุจริต โรงเรียนบ้านซับสนุ่น เป็นแหล่งศึกษาดูงานเกี่ยวกับการดำเนินการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริต โดยมีผู้บริหารครูและบุคลากรจากสถานศึกษาต่างๆ มาศึกษาดูงาน ซึ่งได้แก่ โรงเรียนวัดดงน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลพบุรีเขต 1 ในการศึกษาดูงาน การดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนสุจริต และกิจกรรมถอดบทเรียน ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนวัดป่ายุบ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาระยองเขต 2 ได้เข้าศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินงานโครงการโรงเรียนสุจริต ณ ศูนย์เรียนรู้โครงการโรงเรียนสุจริต โรงเรียนบ้านซับสนุ่น นอกจากนี้ทางโรงเรียนได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรม และผลงานที่เป็นแบบอย่างของโครงการโรงเรียนสุจริต โดยผ่านช่องทางออนไลน์ ผลงานที่ภาคภูมิใจ ทางโรงเรียนบ้านซับสนุ่น ได้รับเกียรติบัตรผ่านการประเมิน โรงเรียนตามมาตรฐานโรงเรียนสุจริต ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 โรงเรียนบ้านซับสนุ่น ได้รับคัดเลือกเป็นเครือข่ายพื้นที่สีขาวต้นแบบ ในการป้องกันและเฝ้าระวังการทุจริต ปีพ.ศ. 2567 ระดับมาตรฐาน จากสำนักงานคณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ ซึ่งในการดำเนินงานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ส่งผลให้โรงเรียนบ้านซับสนุ่น มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ รวมทั้งปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมที่ดีงาม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และส่งเสริมทักษะชีวิต รวมทั้งเปิดโอกาสให้ครอบครัว ชุมชน และหน่วยงานองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน เข้ามามีบทบาทในการร่วมกันพัฒนา และขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริต นอกจากนี้ทางโรงเรียนบ้านซับสนุ่น ได้น้อมนำหลักการทรงงาน พระราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน ในการสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง โดยทรงมุ่งให้การศึกษาต้องสร้างพื้นฐานแก่นักเรียน 4 ด้าน ประกอบด้วย การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง การมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม การมีงานทำมีอาชีพ และการเป็นพลเมืองดี สู่การปฏิบัติ เพื่อตามรอยพระยุคลบาทอย่างเป็นรูปธรรม